โอเคครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันเลยนะครับ วันนี้ครับผมอยู่กับช่อง Fanta TH อยู่กันในเกม Raycity Serve Rebirth นะครับผม โอเคครับผม วันนี้นะครับเราจะมาเหมือนเดิมนะกลับมาอีกแล้วครับจุดสุดท้ายแล้วก็เป็น ชุดแต่งนะครับฟาร์มชุดแต่งLexyath นะครับผมเซตท็อปเขานะครับ โอเคเซตท็อปเขาเลยนะครับผม เซตท็อปเขาก็ เดี๋ยวให้ดูราคาก่อนเลยนะอย่างแรกเลยนะเซตท็อปก็ชื่อว่าสกายก่อนนะ น่าจะเป็นสกาสตาร์ด้วยนะสตาร์มั้ง ใช่ไหมสตาร์บัคไม่ใช่ไม่ใช่นะ ทีละ M นะครับผมสปอยเลอร์หลังจะแพงหน่อยนะ 7M นะจริงๆนะ แล้วก็สปอยเลอร์ไปฝากระโปรง M เดียว หลังไฟท้ายโอ้โหไฟก็แพงนะ ไฟท้ายก็แพงครับ สเกิร์ตข้างก็แพงครับ แพงทุกอย่างเลยครับผม โอ้โหแพงจริงครับบอกเลย วิ่งยังไงก็คุ้มครับ ใบบิงเขาครับผม200,000นะครับชิ้นที่หนึ่ง70,000นะครับ ชิ้นที่หนึ่ง70,000ชิ้นที่สองไหนวะชิ้นที่สองก็70,000นะ ชิ้นที่สาม60,000ชิ้นที่สี่70,000ชิ้นที่ห้า80,000โอเคครับผม ก็ เดี๋ยวผมจะบอกให้ก่อนนะครับผมก็ ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะบอกทั้งหมด6จุดนะครับผมก็ นี่เลยตัวแรกก็คือตัวนี้เลยซุงฮาวานะครับผมก็คือใบบิงเขานะ แต่ผมวิ่งให้ผ่านนะขอข้ามเลยนะผมไม่ได้วิ่งให้ดูนะครับผมก็บอกจุดเนาะตัวนี้คือใบบิงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันจุดที่2นะครับ let's go โอเคครับผมรักมาถึงนะครับจุดที่2นะครับผมก็คือตัวนี้เลยครับผู้เชี่ยวชาญเคนะครับผมนี่เลยตัวนี้ผู้หญิงนะ ก็อยู่ตรงนี้นะครับผมนี่เลยตรงกลางเลยนะ ก็ตัวนี้ดอกชิ้นที่1ของเลดยาร์นะครับผมแต่ผมจะวิ่งให้ดูรอบนึงนะครับผมก็ปกติแล้วเขาวิ่งให้ดูเนาะ โอเคไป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  ฮึบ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  บอกเลยนะผมก็ไม่ค่อยได้วิ่งนะครับพวกนี้นะผมส่วนมากก็เพชรดำเมืองดาร์กแล้วผมวิ่งเนาะ โอเคครับผมก็ ก็นี่แหละครับผมก็ตัวนี้ก็ drop น่าจะ drop ชิ้นที่หนึ่งแล้วก็มีเพชรดำนะครับผม เพชรดำด้วยนะ ตัวนี้นะของกำลัง มันก็คุ้มทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งสองทางเลยดีกว่าพูดง่ายๆครับผมว่า มันมีทั้งเพชรดำทั้งชิ้นส่วนนะครับผมถ้าเพชรดำกดใบถ้าเรากดใบเจลอย่างเงี้ย ถ้าเพชรดำออกเงี้ยโอ้โหอย่างคุ้มเลยนะ ออก2เม็ดเงี้ยโอ้โหสุดยอดเลย ขออภัยที่วิ่งไม่ดีนะผมไม่ค่อยรู้ทางเนาะ เพชรดำออกเงี้ยโคตรโคตรสุดเลยนะ แต่ผมไม่ได้กดใบนะผมมาวิ่งแค่รอบเดียวเนาะมาบอกจุดเฉยๆนะครับ ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะผมแต่ก่อนอื่นก็ฝากนะครับกดไลค์นะกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะผมจะถึงให้ถึง 1,000 sub ไวๆนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามมาถึงตอนนี้นะครับผมตอนนี้ก็300 sub เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคเราไปต่อนะครับ โอ้โหรถวาร์ปใส่หน้าไปดิ ใครอยากเห็นทำคลิปสาระอะไรก็คอมเมนต์ได้นะผมทำคลิปอะไรนะครับเดี๋ยว เจาะรูแต่ที่พังเดี๋ยวซ่อมเดี๋ยวผมทำคลิปให้เนาะเผื่อคนยังไม่รู้เนาะ หลายคนก็อาจจะรู้แล้วแหละแต่เดี๋ยวทำให้นะครับผม ไอคลิปซ่อมแล้วก็อะไรนะ เครื่องคุมคนที่มันแตกแล้วค่ะเอาแบบให้มันเห็นชัดเลยเนาะเห็นเป็นรูปไปเนาะจะได้รู้เนาะ แล้วก็อะไรอีกอะมีอะไรอีกอะ ก็ไม่น่ามีอะไรนะมีไหม มีอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับผมบางทีผมก็คิดไม่ออกนะบางทีคนอยากรู้อะไรเงี้ย ถ้าเรารู้นะเราก็จะทำให้นะ โอเคนะผมจุดแรกถึงแล้วนะครับทุกคน มาดูกัน มาดูกันเปี้ยงไม่มาครับผมเรียบร้อยครับ จุดแรกไม่มาครับผมจุดที่3กันเลยครับ โอเคครับผมเราก็มาถึงแล้วครับจุดที่3นะครับผมก็คือตัวนี้เลย แซนเดอร์จอมขี้เกียจนะครับผมก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่เลย ตรงหัวบอสนิดนึงนะครับผม เมืองนี้เวล40นะครับที่วิ่งได้นะครับผมเวล35ก็วิ่งไม่ได้นะครับ โอเคนะครับผม ก็นั่นแหละครับว่าตัวนี้ก็ drop ชิ้นที่2ของเรดยัต ใช่ครับผมแล้วก็มี แบบหล่อครับแมนซิโอนะครับน่าจะเป็นสปอยเลอร์หลังนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับสปอยเลอร์หลังของแมนซิโอนะเป็นเต่าทองนะครับผม ถ้ามีใครมี quest แมนซิโอนะครับบิงเสร็จแล้วเรียบร้อยอย่างเงี้ยหาแบบหล่อนะครับมันจะ drop ให้นะ แล้วก็มีเพชรดำนะครับตัวนี้ถือว่าคุ้มนะผมก็วิ่งนะตอนนั้นอะ เมื่อก่อนแมนซิโอมันแพงของวิ่งนะครับแต่ตรงนี้มันราคาตกผมเลยไม่ได้วิ่งเนาะ โอ้ตัวนี้ drop ดีเลยแหละบอกเลย drop ดีจัดๆอะ มัน drop คุ้มไงครับมัน drop ทั้งสมัยหลังทั้ง เพชรดำนะ drop เครื่อง 2.4 อีกแล้วก็ drop ชิ้นส่วนได้โอ้โหอย่างคุ้มเลย แล้วชิ้นยัดๆไม่ได้ถูกๆนะครับชิ้นละ 70,000 เลยนะโอ้โห อย่างแพงนะครับ โอเควันนี้ก็วันที่ 17 นะครับเดือน 11 เนาะเราอัดตอนดึกๆกันก็ rate M ก็ เหมือนจะลงนะครับผมไม่รู้นะเหมือนจะลงนะครับแต่ก็ รับกันอยู่ปกติก็ 12.5 นะครับผมถึง12.6 รับนะเขาขายกันก็ประมาณ 12.7 ถึง 13 นะครับประมาณนี้นะ ก็ประมาณนี้ผมก็ ไม่รู้อะไรมากเท่าไหร่นะเรื่อง M ผมไม่ค่อยได้รับ M เนาะแต่ขายอยู่ครับขายก็ขายปกตินะ โอเคครับถึงแล้วครับทุกคนจะมาหรือเปล่าไม่รู้ เปี้ยงไม่มานะครับผมโอ้โห โอเคเราไปเจอกันจุดที่4กันเลยครับ let's go lo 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 โอเคครับผมเราก็มาถึงแล้วครับจุดที่4นะผมก็คือตัวนี้เลยครับนี่เลยช่างซ่อมอะไรก็ไม่รู้อ่านยังไงอะช่างซ่อม มตอยู่ตรงนี้นะครับข้างล่างตรงชนหลบหนีเนี่ย โอเคไป ชิ้นที่3นะครับดอกชิ้นที่3แล้วก็มีเพชรดำเหมือนเดิมนะครับผมตัวนี้นะ เพชรดำกับชิ้นที่3นะก็ทุกตัวที่วิ่งนี่น่าจะแบบมีเพชรดำหมดเลยนะ เพราะว่าส่วนมากอะเพชรดำจะอยู่ใน NPC ที่เวล 42 นะครับ 42 ทั้งหมดเลยนะครับที่จะมีเพชรดำนะ แต่ถ้า 40 อาจจะไม่มีนะผมน่าจะไม่มีอ่ะเพราะผมเคยวิ่งตัว 40 ชั่วโมงไม่ตกเลยนะ อยู่ที่ดวงเราหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ผมแนะนำว่าให้ 42 ขึ้นดีกว่าครับเพชรดำจะตกง่ายนะ ถ้าจะหาตัว drop นะ คลิปหน้าเดี๋ยวอาจจะเป็นชุดแต่งนะผมรอเต็มร้อยนะชุดแต่งนะ ช่วงนี้ก็ ชิ้นส่วนน่าจะหมดแล้วนะชิ้นส่วนรถน่าจะหมดแล้วผมทำให้หมดละมันจะหมดละ VR ก็ทำให้หมดแล้วนะเหลืออะไรก็น่าจะไม่มีนะหมดแล้วนะ ผมก็ไล่ทำให้หมดทุกคนเลย ก็ตั้งใจทำนะผมตั้งใจทำเนาะ โอเคครับ เราก็วิ่งไปเรื่อยอาจจะนานนะคลิปนี้อาจจะนานนะครับผมก็เพราะว่ามันเมือง 40เนาะวิ่งไกลกว่าปกติเนาะ วิ่งไกลกว่าเมือง 35 นะครับขออภัยเลยนะถ้าใครแบบ แต่ก็ โอเคนะครับผม เดี๋ยวคอมเมนต์กันมาได้นะอยากผมทำคลิปอะไรแล้วตอนนี้ก็หา พวก อะไรทำนะจุด drop จุดฟาร์ม ถ้าใครมีจุด drop ดีๆก็เข้ามาคอมเมนต์ได้ผมจะทำให้ชั่วโมงนึงอะไรเงี้ยหรือจะให้ทำเป็น เป็นรอบอะไรเงี้ยบอกจุดบอกฟาร์มอะไรเงี้ยสัก13 4รอบอะไรเงี้ยได้อยู่นะ หรืออยากเห็นชั่วโมงนึงก็จัดได้นะครับผมจัดได้มีเวลานะครับ ถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมจัดให้ชั่วโมงนึงครับในช่วงนี้เวลาผมไม่ค่อยมีเลยนะครับผม ก็ช่วง stream ก็เริ่มลดลงแล้วนะ stream ก็ อาจจะอาทิตย์ละ3ครั้งอะไรเงี้ยโอเคครับถึงแล้วครับจุดที่4เราเปี้ยงไม่มานะครับผมโอ้โหมายากจริงกว่าเลยยัดอะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันจุดที่5กันเลยครับ โอเคครับผมก็มาถึงแล้วครับจุดที่5นะครับก็คือตัวนี้เลยตัวนี้เลยโอ้โหตัวนี้มา43นะครับ คือคุณพ่อระดับต่ำคุณพ่อระดับดำหรือระดับดำไม่รู้นะก็อยู่ตรงนี้เลยนะจุดที่5ของเราก็ drop ชิ้นส่วนที่4ของ Lexyath นะครับชิ้นนี้นะ แต่ตัวนี้ก็43น่าจะมีเพชรดำนะแต่น่าจะมีเพชรดำนั่นแหละ ส่วนมากก็จะมีเพชรดำทุกตัวแหละครับเมืองเนี้ยอาจจะมีนะ40 42ขึ้นนะที่ผมบอกไปอาจจะมีนะ ไม่อาจหรอกมีเลยดีกว่าแต่เราแล้วแต่ดวงเราว่าจะตกหรือเปล่า เราทำไปเรื่อยนะคลิปนะครับผมมีคอนเทนต์ทำไปเรื่อยนะครับตัวนี้นะ แต่ต้องรอดูว่าบิงมีอะไรนะบิงกงบิงโกใครอยากให้ผมเปิดแคปอะไรก็ เป็นสปอนเซอร์ได้นะครับผมเป็นสปอนเซอร์ได้นะครับสปอนเซอร์เข้าได้นะครับ ให้เปิดให้ทำคลิปให้ได้นะครับผม ใครอยาก สนับสนุนนะครับผมช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีคลิปลงนะครับสนับสนุนได้นะผม ยินดียินดีนะครับยินดีให้สนับสนุนช่วงนี้หาสปอนเซอร์ไม่ค่อยได้นะครับ เจ็บตัวตลอดเลยผมเนี่ยเจ็บจริงๆอ่ะ ว่าจะทำบิงโกเครื่องของจุดสี่ให้ คนเล่นใหม่ๆมาทำดูนะ มันเล่นยากมากเลยนะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันจุดใกล้ถึงแล้วดีกว่ามันไกลมากเลย โอเคครับผม ก็เรามาถึงตรงนี้ละใกล้ถึงจุดแล้วนะ ทุกคน โอเคครับ แล้วก็ถึงจุดแล้วนะครับผม จุดที่5นะครับผมก็ดูได้โดดไหมปึ้ง ไม่มานะครับผมโอ้อย่างกากเลยว่ะ โอเคครับผมก็ ไม่มานั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันจุดสุดท้ายนะครับผม จุดที่6เลยครับ let's go โอเคครับผมแล้วก็มาถึงนะครับจุดสุดท้ายนะครับจุดที่6ก็คือตัวนี้เลยนะครับผมก็ นี่เลยครับตัวนี้เลยอยู่เบื้อง35นะ ไม่เบื้อง35อยู่ตรงนี้นะไม่รู้ว่าใช่ตัวนี้เปล่าวะ มันใช่ตัวนี้เหรอวะเฮ้ย ใช่ไหมวะ ต้องลองวิ่งผมก็ไม่รู้นะข่าววงในเขาว่ามานะ ก็ ไม่รู้ว่าเฮ้ยทุกคนถ้าใครรู้ก็ตัวที่5ตัวไหนบอกผมเลยนะ ไอตัวสุดท้ายอะชิ้นตัวที่5ผมไม่รู้ว่าใช่ตัวนี้บอกว่าถ้าผิดก็ขออภัยนะครับ เฮ้ยแล้วก็ น่าจะตัวนี้นะไม่รู้อ่ะพี่ ใช่วะให้มันวิ่งง่ายวะ วิ่งไปวิ่งกลับนี่นะ ใช่เหรอวะ อ่านว่าดีไซเนอร์ ดีไซเนอร์ตัวนี้เหรอวะ ตัวนี้ก็อ่านว่าดีไซเนอร์นะ ใช่ตัวนี้วะทุกคนใครรู้ก็คอมเมนต์ได้นะครับ ผมก็ไม่รู้จริงๆนะในยาแต่ก็พอแบบที่วิ่งมาก็ถูกหมดแหละ แต่ตัวนี้ไม่มั่นใจว่ะทุกคน แย่ว่าข้อมูลเราผิดพลาดเปล่าไม่รู้นะแต่ก็ นี่ใช่ใช่แล้วครับสุดท้ายนะใช่ตัวนี้แหละมาเอาอีกตัวหนึ่งดิ มาครับทุกคนถึงแล้วถึงสุดท้ายแล้ว ถึงไหมมาไหม ฮึบเปี้ยงไม่มานะผมโอเคครับคลิปนี้เราเจ๊งนะไม่มีห่าอะไรมาเลยนะ โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็เจ๊งนะครับผมก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่อง Fanta TH ด้วยครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ